คำว่าพุทโธนี่ไม่ใช่กรรมฐานต่ำเป็นกรรมฐานที่สูงมาก พระพุทโธเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน <coughs> ถ้ากำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททรงกำลังใจชินในพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ แต่ว่าเวลาหายใจเข้าออกนี่ต้องแบบต้องทำแบบสบายๆนะอย่าบังคับลมหายใจ แต่บางทีลมหายใจเบาไปรู้เรื่องน้อยรู้น้อยบังคับให้หนักอันนี้ไม่ถูก เรื่องลมหายใจที่ต้องปล่อยไปตามสภาวะของร่างกาย ร่างกายเขาพอใจคือขนาดไหนสบายใจของร่างกายร่างกายมาหายใจเบาหรือหนักก็ตามปล่อย แต่เอาจิตเข้าไปรับทราบ ถ้าท่านชำนาญอานาปานุสติแค่เล็กน้อยและพุทโธด้วย อย่างนี้ถ้าบังเอิญจะตาย กำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าคือนึกภาวนาว่าพุทโธเท่านี้เพียงแค่เล็กน้อย ทุกคนไม่ได้ทำบาปมามากแสนมากเว้นไว้แต่อนันตริยกรรม <coughs> คำว่าอนันตริยกรรมนี่เป็นบาปหนักเช่นทำพระเจ้าให้ห่อโลหิตทำสงฆ์ให้แตกกันฆ่าพระอรหันต์ฆ่าพ่อฆ่าแม่ทำสังฆเภทคือทำสงฆ์ให้แตกกันนี้ต้น ถ้าอย่างนี้แก้ไขไม่ได้ ถ้าบาปไม่ถึงอย่างนี้ เพียงก่อนที่ท่านป่วยใหม่ๆ